9:58 นาที15 กรกฎาคม 2568 กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับคุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสานโดยทิดแดงคนไข้ นำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวที่น่าสนใจหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมานะครับเฮากะเอามาฝาก เอามาตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกันเด้อนะครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางเลขหลวงตา มาแล้วนะครับพี่น้องครับมาแล้วเด้องวดที่ผ่านมาเนี่ย91เพิ่นตรงๆเด้นะครับเลขล่างเพิ่นเนาะ แนวทางของอาจารย์ FC หนองบัวลำภูเม็ดเดียวพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะครับแนวทางจากแม่พยัคฆ์ภูมิพิสัยเนาะ งบน้อยของอาจารย์พลาวนะครับอาจารย์พลาวเพิ่นเน้นให้เด้องบน้อย ทั้งเทิงชุดหนึ่งทั้งลุมชุดหนึ่งนะครับแนวทางของอาจารย์นิกร พี่น้องผม เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ นะครับพี่น้องท่านใดยังบ่ทันได้ตัดสินใจยังบ่ทันได้มีโต เด็ดโตดีในเอิกในใจนี่ก็ย้ำเข้ามาเด้อนะครับ เฮามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ FC หนองบัวลำภูสากลเนาะ เพิ่นแบ่งปันมาให้เม็ดเดียวได้พี่น้องนะครับ นี่ มอบบุญปัจจุบันมอบให้ทุกท่านเพื่อ บุญเกิดผลให้สมหวัง16กรกฎาคม68 FC หนองบัวลำภูนะครับ98พี่น้องครับ98เด้อเพิ่นแบ่งปันมาเนาะ คันแม่นพี่น้องคิดมักน้ำเพิ่นละคิดอยากกันนี่ก็กัน68นำก็น่าจะดีอยู่ดอกนะครับ กัน9เป็น6กัน8เป็น3บ่ฮึแต่เก่าเพิ่นกันจังสั่นเด้ นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับอาจารย์ครับ อาจารย์ FC หนองบัวลำภูพี่น้องครับ แล้วก็ ถัดมา สิเป็นข้อมูลแนวทางของ อาจารย์นิกรนะครับเพิ่นแบ่งปันมาพี่น้องผม เพิ่นเน้นมาให้เนาะ680นะครับพี่น้องครับ680 37 36กับ39นะครับ680 37 36กับ39เด้อ อาจารย์ นิกรเนาะนะครับ อันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเด้อพี่น้อง ถัดมาจากอาจารย์นิกรนะครับสิพาพี่น้อง มาเบิง เป็น วิ่งบนล่าง สูตรเก่าของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศเพิ่นกะ สุขภาพร่างกาย ก็เป็นธรรมดาละนะครับลมหมอนนอนเสือเนาะจะเป็นเอ็นอุ่นบ้านเฮาก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะหายดีแล้วโตเพิ่นนั่นนะครับยังตั้งแต่แม่บ้านเพิ่น นะครับแม่บ้านเพิ่นแขนหัก ตอนนี้เพิ่นก็ทำหน้าที่เป็น ทั้งพ่อบ้านเป็นทั้งแม่บ้านนะครับรับผิดชอบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้นะครับ หนึ่งข้าวหุงแกงนะครับให้หน้าสาโท งัวควายยังสิล่ะนะครับเวียกบ้านงานเฮือนแม่นข่อยเบิดว่าซั่นเพิ่นว่าให้กำลังใจเด้ออาจารย์นะครับ อันนี้เป็นวิ่งสูตรเก่าเพิ่นนะครับ6กับ2เด้อพี่น้องนะครับสูตรเก่าเพิ่น6กับ2พี่น้องผมอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวที่เพิ่นเน้นนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มาจังสี่แบ่งปันมาจังสี่เด้อนะครับ ปกติแล้วอาจารย์เพิ่นสิแบ่งปันมาหลายกว่านี้อยู่เด้แต่ว่าเพิ่นเน้นมาให้จังสี่เนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับ2 5เด้อ เพิ่นเน้น2 5มาให้นะครับเพิ่นก็บ่ได้ระบุบนล่างดอกก็น่าจะนำกัน3ตัวนี้4 2 5 6 2 5 8 2 5 2 2 5พี่น้องนะครับนี่คืออาจารย์หนุ่มเมืองยศที่เพิ่นแบ่งปันมา ทิดแดงก็เลยคิดพ้อซั่นเด้นะครับเพิ่น สูตรของเพิ่นนี่ตรงกันกับ เลข2ตัวบนปักหลักของคนสกลเด้อจ้า ทิดแดงเอาสู่พี่น้องเบิ่งเมื่อคืนนี่ได้ไลฟ์สดเนาะ ก็นี่ล่ะ2 5คือกันเด้นะครับนั่นก็ได้เนาะ3ตัวเพิ่นก็บ่แม่นตรงกันพร้อมตินะครับ อาจารย์หนุ่มเมืองยศและก็ คนสกลเด้อจ้า เลขตรงกันนี่มีนัยยะที่สำคัญเด้พี่น้องครับ อ้าวจับตาเด้อพี่น้องเด้อสาธุเนาะนะครับให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้ออาจารย์นะครับให้พาพี่พาน้องได้ยิ้มได้หัวได้ปิดได้โฮ ครับ2 5นี่ละมาโหลดตรงๆเนาะ3ตัวก็นี่ละในนี่ละนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้อง แล้วก็อีกท่านนึงนี่เป็นผู้ใดเนาะ โอ้ อาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะครับหางนี่ละ2 5นี่ละนะครับ ที่เพิ่นแบ่งปันมาที่แดงลงสู่ในคลิปก่อนเนาะ เอาลุ้นกันพี่น้องครับอีกบ่กี่ชั่วโมงดอก ถัดมาเป็นข้อมูลแนวทางของแม่พยัคฆ์ภูมิพิสัยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่เอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเนาะนะครับ หลังจากคุณแม่เพิ่นก็บ่ได้แบ่งปันมาโดนเติบอยู่ เข้าใจว่าเพิ่นก็น่าจะติดภารกิจหลายอันหลายอย่างคือว่านั่นล่ะนะครับ เลข4ทิศเพิ่นพี่น้องครับ มี8แล้วก็มี0นะครับทั้งเทิงนอนทั้งลุ่มนี้มี8กับ6เลข4ทิศของแม่พยัคฆภูมิ พิสัยพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็สิจำแม่เพิ่นได้เนาะนะครับเพราะว่า มาช่องทิดแดงนี่ทิดแดงตั้งชื่อให้เพิ่นว่าจังซี่นะครับ ที่แรกนั้นตั้งชื่อว่า คุณแม่ ตะกศิลานะครับบัดทีนี้ก็เลยเอาจ่อๆนี่แหละแม่เอาว่าแม่พยัคฆภูมินี่แหละเอาซั่นดอกแม่เพิ่นอยู่พยัคฆ์ ตำแหน่งโชคลาภแต่เก่านี่อยู่ทั้งเทิงเนี่ยในพี่น้องครับอยู่คู่8กับ0แต่เก่าอยู่หม่องนั้นว่าซั่นเถาะ นะครับ คันมันหม่องนั้นบ่มาเนี่ยเพิ่นก็สิย้ำมาทางขวานะครับย้ำมา0กับ6แต่เก่าได้เป็นจังซั่น อันนี้คือสี่ทิศของแม่พยัคฆภูมิพิสัยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับที่แม่เพิ่น แบ่งปันมา ตัวเดินตัวประกบเพิ่นนี่ไหมพี่น้องครับ นี่นะครับตัวเดินตัวประกบเพิ่นเนาะ เพิ่นจับให้แค่3คู่นะครับพี่น้อง8696กับ06นะครับ8696กับ06เนาะเพิ่นเด่น6นั่นนะครับส่วนว่า84 94 04 85 95 05นี่เพิ่นบ่จับ นะครับตามหลักเพิ่นก็สิจับจังซั่นล่ะในแถวเดียวกันนี่ตามสูตรของแม่เพิ่นนี่ เพิ่นสิบ่มานำกันแต่เก่านั่นนะครับแม่เพิ่นเน้นให้ตั้งแต่6เด้อ อันนี้คือแม่พยัคฆภูมิพิสัยซึ่ง06 86จังซี่เพิ่นก็สิไปตรงกับ4ทิศ เมื่อตะกี้นี่นะครับซึ่งเป็นคนละสูตรของแม่เรา นะครับแม่พยัคฆภูมิพิสัย ดนๆจึงขึ้นเวทีนี่ก็ให้พาพี่พาน้องเฮาสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อคุณแม่ นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆคุณแม่ครับ ถัดมาก็สิเป็นข้อมูลแนวทางของ น้องก้านตองนะครับน้องก้านตองเพิ่นบอกเลขนะครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณอาจารย์นิกรละผู้แบ่งปันมาสำหรับข้อมูลของน้องก้านตองนี่ก็ได้พี่น้อง250เด้อนะครับ250พี่น้องครับ น้องก้านตองคันมันคึดมักน้ำเพิ่นกะ โอ้นะครับจับ2 5ได้นำตัวนี้เนาะ25 20 50โอ้นะครับตรงกับคนสกลเด้อจ่าเด้นะครับคันมันตัด2ตัวก็ได้เนาะอาจารย์หนุ่มเมืองยศเมื่อตะกี้นี่นำ นะครับแล้วก็ เซียนจากอำเภอเพ็ญพร้อมนะครับ ตรงกันที่2 5นี่แหละพูดถึงว่าเด่นๆนะครับพี่น้อง เอา ถัดมาเป็นแนวทางจาก อาจารย์พลาวนะครับสุดงบน้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง ชุดงบน้อยทั้งเทิงนี่เพิ่นให้มาจังซี่นะครับอาจารย์พลาว เด่นหานะครับ3ตัวนี้715 2ตัวนี้15เด้อนะครับ715และ15ชุดงบน้อยทั้งเทิงของอาจารย์พลาวนะครับ จากสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นชุดงบน้อย ข้างล่างของเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางล่าสุดเด้อที่หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาเนาะ ชุดงบน้อยข้างล่างเพิ่นเด่น4พี่น้องครับ9 4เด้อนะครับ เด่น4 9 4พี่น้องผม แต่เก่าเก่ากับ6นี่เป็นตัวเดียวกันเด้เนาะนะครับคันพี่น้องคิดมัก กับ6 4นำนี่ก็บ่น่าสิเป็นหยังได้ที่แดงว่าเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นก็ซ้ำนี่น่ะนะ ครับกัน6 4นำก็น่าจะดีอยู่ดอก พี่น้องครับโอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นเว้าสู่ฟังวังกินข้าววังหันเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้66กับ44ว่าซั่นว่าวังหัน พ่อใหญ่อยู่เฮือนนี่ล่ะนะครับเพิ่นฝันโดนๆกูจังฝันเทื่อนึงเด้ ถ้าเบิ่งว่ามันสิคิวบ่ว่าซั่น ทิดแดงก็เลยเนี่ย บ่จับใส่กัน64นำอีกที่พ่อก็เลยว่าจังซี่นะครับ พอเพิ่นฝันได้66กับ44ขออนุญาตเว้าสู่ฟังเด้อ พี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางเลขหลวงตา นะครับซึ่งหลวงตาในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นว่า เอาใบนี้เด้อทิดแดงว่าซั่นนะครับมือเลขออกเนาะ ก็พอดีว่าทิดแดงบ่ทันได้ลงข้อมูลเพิ่น ก็เปลี่ยนท่านเป็น นาที สุดท้ายก่อนที่สิลงคลิปจังซี่นะ ปรากฏว่า91เพิ่นมาตรงๆพี่น้องครับนี่หลวงตาเนาะนะครับเพิ่นให้มาซ้ำนี่ล่ะ3ตัวหางหนึ่งแล้วก็2ตัวหางหนึ่งนะครับ91เพิ่นมาตรงๆเป็นเลขล่างเด้อ งวดนี้หลวงตาเพิ่นว่าจังซี่นะครับเพิ่นก็บอกคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าให้เอา ใบนี้เด้อทิดแดงเพิ่นว่านะครับ ตัวเลขนั่นก็คือข้อมูลแนวทางเลขหลวงตา16กรกฎาคม68พี่น้องผม3ตัว703เด้อนะครับ703พี่น้องครับ แล้วก็2ตัวนี้14 703กับ14ห่วย โอ้703 307โอ้ เลขป้ายแดงตัวนี่พอลุงแม่ป้าเพิ่นออกรถใหม่โหก็คิดพ้อซั่นเด้ เพิ่นมาวังหันนะครับเพิ่นไปเที่ยวแห่เทียนเพิ่นเลยแวะสารคามก่อนเนาะแห่เทียนอุบลนะครับ โอ้เลขป้ายแดงเพิ่นนะครับ703307นี่ นะครับแล้วก็14เด้อนะครับตรงกับเลขหลวงตาพอดีที่แดงเพิ่งสิคิดพ้อซั่นเด้703และ14นะครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางเลขหลวงตา เอาย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ